เพื่อนๆรู้ไหมว่าแสงสีฟ้าที่ออกจากหน้าจอที่กำลังดูอยู่ตอนเนี้ยกำลังเปลี่ยนอารมณ์ของคุณโดยไม่รู้ตัว แสงไฟมีผลกระทบต่ออารมณ์จริงไหมวันนี้เจเรช่างรู้มีคำตอบ ที่จริงแล้วก็คือมีผลกระทบจริงๆนะ แสงแรกที่เราจะมาพูดถึงกันนะ ก็คือแสง cool white หรือแสงสีฟ้า แสงสีฟ้าเนี่ยเราจะเห็นได้ในที่ทั่วไปก็คือพวกออฟฟิศทำงาน ห้าง แล้วก็พวกหน้าจอมือถือ หน้าจอคอม มันจะทำให้คนที่เห็นแสงสีเนี้ยรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แล้วก็พร้อมทำงาน แต่ถ้าสมมุติเราใช้แสงเนี้ยเยอะเกินไป อย่างเช่นเวลาก่อนนอนเราเล่นมือถือเยอะจะทำให้เรานอนหลับยากนั่นเอง แสงที่สองคือแสง warm white แสง warm white ก็คือมันจะเป็นแบบออกสีเหลืองนวลๆเนาะ แสงพวกนี้ก็คือจะใช้ในพวกแบบคาเฟ่ โรงแรมหรูๆ หรือร้านอาหารที่ต้องการแบบ feel โรแมนติก แสงสีนี้ก็คือจะช่วยได้ เพราะมันจะทำให้แบบคนอยู่รู้สึกผ่อนคลายอบอุ่น อยู่เหมือนบ้านอะไรแบบเนี้ย แสงไฟที่ สาม คือแสงไฟ อาร์ จี บี อาร์ จี บี ก็คือเป็นแสงไฟที่พวกเกมเมอร์หรือพวกไนท์คลับจะใช้กัน เพราะสีมันจะทำให้เปลี่ยนอารมณ์ได้แบบสุดขั้ว สีแดงแทนแบบเร้าใจ สีน้ำเงินก็คือแทนความสงบ สีม่วงก็แทนความลึกลับ พวกนี้เขาก็จะใช้สีเยอะๆกันเพื่อทำให้คนแบบรู้สึกตื่นตัวตลอดเวลา ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์บอกปินด้านล่างได้นะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ปินด้วยนะ ปินไปก่อนนะ บ๊ายบาย